เจมส์กินหน้าสิ
มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจม
แตกแถว ช้างป่ามาแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่คืออืบอืบอืบ ไปดูไป ว้าว ท่านผู้ชมดูเบื้องหน้าของท่านผู้ชมนะคะเหมือนเมืองลับแลเลยนะคะ ต้นไม้สูงใหญ่เป็นร่มเงาเยอะเลยนะคะ ขอบคุณธรรมชาตินะที่ช่วยบำบัดจิตใจของน้องๆช้างนะครอบครัวแม่ควานนะตกงานอยู่ในป่าจะได้ไม่เครียดนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะหลังจากที่ ตัวเปียกนะกลับมาก็มาถูเนื้อถูตัวบริเวณนี้เลยนะเป็น ต้นไม้แห่งความสุขนะต้องเลือกเอานะอาจจะไกลบ้านหน่อยนะแต่อย่างน้อยก็มีเสาถูตัวนะคะ อนาคตนะถ้ามีคะแนนหรือว่า FC ท่านใดอยากจะช่วยนะเรื่องตรงนี้นะคะแม่ควานก็ยินดีนะคะลูกๆจะได้มีเสาถูตัวนะคะจะได้ไม่ต้อง มาไกลนะคะ ตอนนี้เราไม่มีเสาถูตัวเราก็ต้องมาไกลก่อนนะเนาะ เขาจะได้แบบว่าเป็นการรีแลกซ์นะคลายเครียดอีกวิธีหนึ่ง ของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็กินไป ถูไปนะสำหรับคุณพ่อโดโด้นะคะ คิมซี่ม้วนบ่ละ อนุอยากได้เสาถูตัวไว้ที่บ้านไหมลูก ฮะ คิมจ๋า แค่โอ้มีการถู มีการถูตัวเองดู อนุขั้นละคะคนเก่งไหน เฮ้ยเฮ้ยเออถูถูถูโชว์ถูโชว์ถูโชว์แม่แม่เร็ว เออแดนนอนเลยลูกนอนลงนอนลงเร็วเตื้องเร็วเตื้องเร็ว เตื้องก่อนเตื้องก่อนเตื้องก่อน เอาไม่เตื้องค่ะโอ้ย จะมาแย่งเสาความสุขของคุณแม่แล้วเหรอลูกฮะ อ๋อ นี่ก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ แต่เราจะพาน้องช้างมาผูกที่นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาหักต้นไม้หมดนะ ให้เขาเป็นธรรมชาติอย่างนี้แหละนะ พามาเป็นครั้งเป็นคราวนะคะ เบรกไว้เป็นเมืองลับแลแล้วกันนะคะ ตรงนี้ โอ้ ไม่ยอมใครนะ หนูนำหน้ามาก่อนเลยนะลูกสาว ฮะ ไม่ยอมใครเลยเหรอ ความสุขเราก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะคะ มีอยู่รอบๆตัวเรานะคะ อยู่ที่เราจะไขว่คว้ากันหรือเปล่านะคะสำหรับครอบครัวน้องครีมเอง ถึงเราจะตกงานนะคะ ก็จะทำใจไม่ให้เครียดนะคะ ลูกๆก็จะได้สบายใจด้วยนะคะ อย่างน้อยมีป่าให้เขาอยู่นะ คิดยังไงดีคือเขาจะได้พักผ่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ นี่คือป่าแห่งความสุขของครอบครัวสาวน้อยตาหวานนะคะ ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกๆท่านนะคะ ดูเลือกเอาอยากเอาเสาต้นไหนนะคะ เลือกได้ตามใจชอบนะ ขอบคุณนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ